โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกมมาริโอกันอีกแล้วนะครับผม แต่แน่นอนฮะเกมนี้นะฮะไม่ใช่เกมมาริโอแบบธรรมดาแน่นอนนะครับผม ซึ่งมาริโอในเกมนี้นะเราจะมา Battle Royale กัน ตอนนี้ก็จับคู่กันแล้วนะฮะซึ่งแน่นอนครับผมว่าผมก็แน่นอนว่าผมก็เป็นเซียนมาริโอคนหนึ่งนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนด้วยแบบเซียนๆอยู่ในแมตช์นี้หรือเปล่านะฮะ ก็เรามาลองดูกันเลยนะครับผม นี่นะฮะแมตช์จับครบแล้วนะครับผมไปเริ่มเลย โอเค เริ่ม อ้าวอ้าวเอ๊ะ อ๋อ ขอไปคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่แบบว่าเล่นโชงโง่ไปตาหนึ่งนะครับผม พอดีว่าคือเกมนี้มันปุ่มมันงงปุ่มนิดนึงครับผมแต่ที่ก็พอเริ่ม get ปุ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายไปด้วยพร้อมกับเล่นไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็แน่นอนฮะใครที่เคยรู้จัก Joy-Con หรือจอยแบบ Pro นะครับผมก็น่าจะรู้ดีว่าปุ่มกด D-pad กับ Analog Stick ของด้านซ้ายนะผมจะแตกต่างกว่า PlayStation นะครับผมก็แน่นอนฮะว่าด้านซ้ายที่เป็นตัว Analog นะผมสามารถ เลือกเป้าหมายนะผมว่าจะโจมตีศัตรูไหนได้นะฮะเห็นไอ้ตรงแดงๆนี่ไหมฮะอันนั้นนะฮะคือเอาไว้แบบว่าโจมตีศัตรูนะครับผมแบบนี้นะฮะ ส่วนอันที่2ฮะก็จะเป็นตัว D-pad นะผมเป็นตัวปุ่มซ้ายขวาขึ้นลงแบบตามปกติเลยนะฮะที่ว่าแน่นอนนะเอาไว้ตัวเป็นตัวควบคุม player นะครับผม เดี๋ยวต่อมานะฮะปุ่ม Analog Stick ด้านขวานะครับผมเอาไว้แบบว่าโจมตีคู่ต่อสู้นะฮะเห็นไอ้ตรงข้างบนที่มันเป็นจางๆนั่นไหมฮะอันนั้นแหละครับผมเอาไว้โจมตีนะผมอย่างเช่นอันแรกนะฮะที่เป็นด้านบนก็จะเป็นตัวคนที่แบบมีเวลาน้อยสุดก็โจมตีคนที่มีเวลาน้อยสุดนะฮะอันที่สองนะผมเป็นตัวคนที่มีเหรียญเยอะกว่านะครับผมก็โจมตีคนที่มีเหรียญเยอะที่สุดนะครับผม อันที่3นะฮะ attacker นะครับผมเป็นคนที่แบบว่าเคยโจมตีเรามาก่อนแล้วก็โจมตีสวนเขากลับอะไรมองนี้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายคือ random นะฮะก็คือโจมตีแบบสุ่มๆนั่นเองนะครับผม อย่างสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นกดปุ่ม X นะครับผมเพื่อที่จะสุ่ม ฉลากไอเทมนะครับผมแน่นอนว่าเราต้องเสีย 20 เหรียญด้วยเพื่อที่จะสุ่มแต่ละครั้งนะครับผมแน่นอนว่าคำเตือนคืออย่าใช้ฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะฮะไม่งั้น เกิดแบบว่าเจอสถานการณ์ที่แบบ monster เยอะเกินไปก็เราอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่นต้นนะครับผมก็เราจะมาดู gameplay กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสนุกสักแค่ไหนก็ รับชมกันเลย
ไอ้ดอกไม้ขอเวลาหน่อยเออนั่นแหละขอบคุณครับ เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บดัดดัดดัดเอออ้าว โอเค
อ๋อลืมบอกไปนะฮะซึ่ง monster ที่เราสังหารนะครับผมก็จะบวกเวลาให้ด้วยนะฮะซึ่งเวลานะครับผมจะตันอยู่ที่400นะฮะแล้วก็ระวัง monster คนอื่นจะโจมตีมาหาเราด้วยนะครับผมอันนี้ต้องระวังด้วยนะฮะไม่งั้นก็อาจจะ game over ได้นะครับผม
โอ้โหเวลาถมเถ ไอ้สวย อย่างนั้นแหละ โคตรเยอะฮะ monster เยอะมาก แต่นี่แหละผมชอบ จะได้แบบช่วยให้เวลาเยอะขึ้นนะครับผม โอ้ไม่กี่นาทีเองดูสิฮะ เหลืออีก10 กว่าคนแล้วว่าปะโถเนี่ยก็บอกแล้วพี่เทพไอ้น้อง
ทุย
โอเค เดี๋ยวไป2-1กันดีกว่านะฮะ ไปด่านเยอะๆมันจะได้แบบว่าปลดล็อกด่านได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับผม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่สวย ส่ง monster มาอีกสิ วันนี้มันไม่มันนะไอ้หนูส่ง monster มาอีก นี่แหละนี่นี่แหละนี่แน่สวยเอ้ยโอเค ไอ้ อึ๊บ สวย อึ๊บเอ้ย นี่ 3-1 แล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่าด่านนี้มันจะเขาเรียกว่าแรนดอมนะครับผม เยี่ยม อย่างนั้นแหละโอเค นี่ไง ไอ้ อุ้ยโอเคสวย นี่มันต้องเยอะอย่างนี้ มันจะทำร้ายคนอื่นได้ดีไงอย่างงาม เอา ไม่เป็นไร ขอโจมตีพี่หน่อยหนูอย่างนั้นแหละต้องอย่างนั้นแหละ
ว้าว
ขอบคุณครับ โอ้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  โอเคตอนนี้ก็คือเหลืออีกประมาณ7คนสุดท้ายแล้วนะฮะที่เราก็จะได้แบบว่าชิงชัยกันเพื่อแตะที่1นะครับผมไอ้ หมานี่จะบอลเซอร์ตายไปเยี่ยม บอกเลยว่างานนี้เจ้มจนมากนะฮะตอนนี้โอเคเยี่ยม โอเคเยี่ยมยวด ยวดยวดเยี่ยมนั่นแหละ สวย เอ้ยพี่รอดเว้ยพี่รอดเว้ยพี่ช้ำแล้วบอกแล้วว่าพี่ช้ำบอกแล้วว่าพี่ช้ำนี่แน่ อ้าว4คนสุดท้ายวะ ขอบครับผม อยากแล้วฮะตอนนี้ มันยากจริงๆมันเข้มข้นจริงๆ4คนสุดท้ายนี้ บอกเลยว่าเข้มข้นมาก ไปละมีคนส่ง monster มาให้ผมด้วยมันต้องงี้ดิโอ้6-4เลยเหรอ ก็ได้ครับผมก็มาดิครับ
โชว์โง่ไปหนึ่งดอก
ไอ้เมื่อกี้นี้ไม่นับแล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่หนึ่งแน่นอนครับผม ผม confirm ฮะ
ทำไมเขาตีคนอื่นนะอ้าว เรา KO ใครเนี่ย ไม่เป็นไรเรา KO ใครได้ก็ดีใจแล้วฮะ เดี๋ยวนะใครไปโจมตีผมเยอะแล้วเนี่ย
แต่มันก็แค่นั้นแหละ นี่ เจียนไปสักทีละตัวทีละตัวเลย
เอาอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไร ว่าแล้ว อยากได้ดอกไม้มากกว่า2 3ว่ะมา โอ้นี่มันมีแต่กุมบ้าทั้งนั้นเลย อยากได้ตัวอื่นจังเลยบอกแค่นี้อยากได้ตัวอื่นไม่อยากได้กุมบ้า น่ะได้พาวเฉย นั่นแหละขอบคุณครับ นั่นแหละเอ้ย อย่างนั้นแหละโอ้โห นิ่มๆหลายตัวนิ่มๆอ่ะเฮ้ยสบายแล้วกู นั่นแหละ ตอนนี้ก็20เหลือ20กว่าคนแล้วนะฮะที่เราต้อง จัดการนะครับผม ต้องบอกเลยว่า น่าจะตึงมือนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวแกล้งคนมีเหรียญเยอะก่อนดีกว่า เหรียญเยอะใช่ไหมนี่มันต้องจัดการโดนเหรียญเยอะจัดการไปหน่อยสัก step หนึ่ง โอ้โห โอ้เดี๋ยว ทำไม ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นี่แน่อ้าว ส่งมาอีกส่งมาอีกส่งมาอีกนั่นแหละส่งมาอีก ส่งมาอีก จะทรมานจะทรมานถึงที่สุดส่งมาอีกเยอะๆเลยนั่นแหละ อะไรจ๊ะ เยี่ยม เหลือไม่กี่คนแล้วนะฮะเราก็จะได้ชัยชนะไปนะครับผม นั่นแหละนั่นแหละโอเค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  นั่นแหละ มึงมาอีกมึง มีตัวเกะกะใช่ไหม นี่ ส่งมาเติมมาเยอะๆเลย นี่เกือบลงเหวอีกแล้ว
6-4แล้วเหรอ โอเค ขอแก้ตัวกันแล้วกัน
มา เอาใหม่อีกรอบนึง ไม่ผ่านเหมือนครั้งที่สองหรอกไอ้หนู ฮึบ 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 ชิวชิว นี่
โอ้โห ไม่น่าวิ่งเข้ามาเลย
ด่านอะไรเนี่ยอู้ด่าน8เฮ้ยปลดล็อกด่านใหม่แล้ว ยี่ที ย่าไม่อยากได้เห็ด ไอเห็ด ขอดอกไม้เถอะ
ขอดอกไม้เถิด
อุ้ย โอเค อุ้ยใจแป้วเลยเมื่อกี้ ไอ้ เอ้ย โอ้ yes โอ้ jeez jeez monster เยอะจริงๆ monster มันช่าง
ตอนนี้ก็เหลืออีก6คนสุดท้ายแล้วนะฮะโอเคได้ดาวสวยอึ๊บ เอ้ยเอาดอกไม้มานั่นแหละ โอเค มาจวดต่อเลยนะครับผมไป
สวย สวยไม่ตกหรอก เยี่ยม สี่อันดับสุดท้ายอีกแล้วด่าน43ใช่ไหม เอ้ยไม่รู้ปลดล็อกเอ้ยยังไม่ปลดล็อกนี่ด่านนี้ใช่แล้วยังไม่ปลดล็อกนี่หว่า เย่เย่ แบบนี้ เออ เออ เออเออ ไม่ต้องเอาเล็กยี่ นั่นแหละ เหลือ5ทีมสุดท้ายแล้ว ถ้านับรวมผมด้วย5ทีมสุดท้ายนะผมตอนนี้เหลือ4คนแล้วนะ เราจะมาเอาที่หนึ่งไปด้วยกัน ส่ง monster มาอีก โอ้ย84นานๆจะได้เจอด่าน84มันช่างดีใจจริงๆที่ปลดล็อกด่านใหม่ได้แล้ว โอ้ตรงนี้กลัวตกมาก ไม่วางอะไรวางที่หนึ่งไว้ก่อนตอนเนี้ย วาง ที่หนึ่งไว้ก่อน ยา เอ้ยเอ้ยนั่นแหละ โจมตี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 โจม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  นี่ไงนี่ นั่นแหละ มาสิ มาอีกมาอีก monster มาอีก monster มาอีกเดี๋ยวพี่หนีไปเอง
มาขอแต้มหน่อยละกันฮึบหลบแป๊บโอเคจุ๊บปุ๊บอีโดนไฟเอ้ยโดนไฟละนี่แน่เรียบร้อยมองไปซะนี่ขอเวลาเพิ่มหน่อยละกันนะ อู้ด่าน51โอ้เรียบร้อยไม่น่ายิงเต่าเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไร ยิงเต่าไปเลยอ้าวเบลเซอร์อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนแป๊บแป๊บแป๊บอย่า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 นี่แน่สีม่วงไปปุ๊บ แล้วก็ ฮึบยี่โอ้เต่ามันไปนู่นละไม่เป็นไรนี่แน่อิสนี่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 โอเคสวย นี่แน่นี่แน่มาดาวมา ขอบคุณครับ นี่แน่นี่แน่ อู้ KO ไปอีกคนนึงแล้วสวย ไอ้ ตกก่อนไม่น่าเลย ครับโอ้ยเกือบละเกือบละโอเคโอเคโอเค มาขอเวลาเพิ่มหน่อย เยี่ยม อู้ดับไปอีกแล้วโอเค ป๊าบเขาให้ ตอนนี้ก็เหลืออีก3คนสุดท้ายแล้วนะผมตอนนี้เราก็ต้องใจเย็นให้มากๆแล้วนะฮะ อย่าโจมตีคนที่โอ้ย ไม่นะมัวแต่พูดอะเป็นไงไม่ดูเลยเอาโอเคได้ดอกไม้สวย เยี่ยมนั่นแหละโอเค ใจเย็นเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้นี่ ลงไว้ อู้ KO คนได้แล้วสวย เหลือ2คนสุดท้ายแล้ว เยี่ยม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 โอ้ยอย่า โอ้โหปะโถเอ้ยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวสิเดี๋ยวได้โอ้ยชิบหายแล้ว อ้าว ไงค้างเงี้ย เอ้า เฮ้ย ได้ที่หนึ่งจริงดิ เฮ้ยจริงดิ โอ้โหได้ที่หนึ่งเฉย ก็โอเคนะผมเราก็ได้ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็เล่นเพลินเกินจนไม่รู้ว่าศัตรูตายตอนไหนนะฮะแต่ก็ได้ที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยก็ดีใจมากแล้วนะครับผมก็แน่นอนฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า